จะพามาดูปัญหาของ มีโอคันนี้นะครับ มีโอร้อยสิบนะครับ ก็คือลูกค้ามีอาการขับไปแล้วมันเหมือน เร่งไม่ออกครับ เหมือนคล้ายๆเม็ด แตกหรือเม็ดค้างอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาลองแกะกันดูชุดสายพานกันนะครับ นี่ครับสายพานมันลงไปลักษณะนี้ครับรถมันจะเร่งไม่ออกนะครับที่จริงสายพานจะต้องอยู่ระดับตรงนี้ครับ คิดว่าข้างหน้า น่าจะไม่เม็ดแตกก็ ร่องเม็ดขึ้นไปค้าง เดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้ยอย่างร้อน โอ้โหร้อนมาก อ่ามาดูเม็ดกันดีกว่า ว่าเม็ดมันค้างหรือขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ปึ๊บ เจอตัวแล้วครับนี่ครับ เนี่ยครับถ้าอาการแบบนี้รถมันจะเร่งไม่ออกนะครับเม็ดมันแตกหมดเลยครับ เลยก็มาดูช่วงชามด้วยนะครับดูชามว่ามันเสียไหมครับ ถ้าเสียเราก็ต้องเปลี่ยนฝาปิด เนี่ยครับฝาปิดอย่างนี้เสียครับ เสียต้องเปลี่ยนหมดเลยครับเนี่ยครับ เปลี่ยนเม็ดก็หายแล้วครับอาการเร่งไม่ออกโอเคนะครับ สวัสดีครับ